เรื่องดีๆเรื่องแรกในวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวของธารน้ำใจที่มากับภัยน้ำท่วมนะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของจิตอาสามืออาชีพที่ใช้นามว่าเคเยาวราชนะคะล่าสุดนะคะได้นำรถครัวเคลื่อนที่ไปปักหลักอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เจอกับปัญหาน้ำท่วมอย่างหนักนะคะเพื่อที่จะไปนั่งปรุงอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนได้รับประทานฟรีค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะนี่เลยนะคะเคเยาวราชนี่แหละค่ะที่นั่งอยู่ตรงนี้นะหรือว่านายสมศักดิ์ศรีเพชรนะคะเป็นจิตอาสาคนดังจากกรุงเทพมหานครค่ะล่าสุดก็นำรถครัวเคลื่อนที่มายังพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะเพื่อปรุงอาหารเลี้ยงพี่น้องประชาชนจิตอาสาทั้งพลเรือนทหารที่มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้รับประทานฟรีกันแบบนี้เลยนะคะต่อแถวกันยาวเหยียดกันเลยละค่ะ คุณเคเยาวราชนะคะบอกว่าวัตถุดิบที่นำมาปรุงอาหารนี้ค่ะนี่เห็นไหมคะล่าสุดก็มีขนมปังใช่ไหมคะมีไข่ปรุงกันแบบนี้เนี่ยวัตถุดิบที่เอามาปรุงเนี่ยไม่ใช่ของตัวเองนะคะแต่เป็นของชาวจังหวัดนนทบุรีกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะร้านทองร้านค้าย่านสัมพันธวงศ์เยาวราชค่ะที่ล้วนส่งของมาสนับสนุนให้ใช้ปรุงเลี้ยงประชาชนแบบไม่มีหมดค่ะพร้อมยังได้รับมาจากชาวไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศนะคะที่ได้โทรศัพท์สั่งผ่านแกร็บแล้วก็นำของมาส่งให้ด้วยละค่ะ และส่วนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็ได้มาจากชาวจังหวัดอุบลราชธานีด้วยค่ะที่ต้องการช่วยเหลือคนจังหวัดเดียวกันที่กำลังตกทุกข์ได้ยากก็ได้ส่งของมาสนับสนุนใช้ปรุงเลี้ยงเรื่อยๆจึงขอขอบคุณผู้ที่มีจิตศรัทธาช่วยเหลือคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากในเวลานี้ค่ะ โดยคุณเคเยาวราชนะคะก็ยังได้ให้คำมั่นด้วยนะคะว่า จะอยู่ช่วยเหลือปรุงอาหารให้ชาวอุบลราชธานีได้รับประทานกันแบบฟรีๆไปจนกว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะคลี่คลายแล้วก็ยังฝากบอกไปยังผู้มีจิตศรัทธาที่ต้องการร่วมทำบุญสามารถนำวัตถุดิบมามอบได้เลยนะคะที่จุดโรงครัวเคลื่อนที่ตั้งอยู่ทุกวันณตรงจุดเดิมแล้วค่ะซึ่งคุณเคเยาวราชบอกว่าไม่ขอรับเป็นเงินสดนะคะแล้วก็จะตระเวนไปจอดรถปรุงอาหารในเขตเมืองอุบลราชธานีค่ะตั้งแต่ สิบโมงนะคะยาวไปจนถึง สี่ทุ่มของทุกวันนะคะ สำหรับนายสมศักดิ์หรือว่าเคเยาวราชนะคะนับเป็นจิตอาสาที่มีผู้ติดตามผลงานทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชมในอดีตก็เคยเป็นผู้ตกทุกข์ได้ยากมาก่อนนะคะต้องกินนอนข้างถนนแต่ต่อมาประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะจึงหันมาเป็นจิตอาสาทำโรงครัวเลี้ยงผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศนะคะอย่างเช่นเมื่อครั้งที่เกิดน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพเมื่อปี ห้าสี่ นะคะก็เคเยาวราชปรากฏตัวขึ้นเหมือนกันมาช่วยเหลือประชาชนรวมไปถึงเหตุการณ์เขื่อนลาวแตกปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็น้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็ล่าสุดค่ะน้ำท่วมอุบลราชธานีปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็ได้เห็นภาพของคุณเคเยาวราชนะคะไปปรากฏตัวนะคะเพื่อจะไปปรุงอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนได้รับประทานฟรีท่ามกลางวิกฤตแบบนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ